ราชวงศ์ลาว พระอัครมเหสีเจ้าหญิงคำผุย พระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา พระอัครมเหสีเจ้าหญิงคำผุย ประสูติเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2455 ณ หลวงพระบาง ประเทศลาว พระธิดาในองค์สมเด็จเจ้าฟ้าคำพัน เจ้ากรมมหาเสนาบดี กับเสด็จเจ้าหญิงคำอ้วน ต่อมาพระนางคำผุยได้อภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2473 มีพระโอรสธิดาทั้งหมด 6 พระองค์ ได้แก่ เจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมารวงศ์สว่าง เจ้าฟ้าชายศรีสว่าง เจ้าฟ้าชายสว่าง เจ้าฟ้าชายโสรยวงศ์ เจ้าฟ้าหญิงสวีวรรณ และเจ้าฟ้าหญิงธารา พระนางได้ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชินีแห่งลาว พระนางและพระสวามีได้ประกอบพระราชกรณียกิจทางสาธารณะและงานประเพณีการกุศลอย่างสม่ำเสมอ และในวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2518 พระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาทรงสละราชบัลลังก์ก่อนการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 1 อาทิตย์ โดยฝ่ายประเทศลาวได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระนางและพระราชวงศ์ถูกส่งไปจองจำที่ค่ายสัมมนาที่หมู่บ้านสบฮาว ภายหลังพระนางก็สิ้นพระชนม์ในวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2524 สิริพระชนมายุ 69 พรรษา บางส่วนเชื่อว่าการสิ้นพระชนม์เนื่องมาจากขาดสารอาหาร